ครับก็สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Rattasard LUNJAM นะครับ รหัส 6030350510 นะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกลและระบบการผลิตนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการทำข้อ 2.12 และ 2.13 นะครับ
ครับ ต่อมาก็จะเป็นข้อ 2.13 นะครับ 2.13 เนี่ยมันต่อจากข้อ 2.2 ซึ่งเขาบอกว่า เขากำหนดให้ m เนี่ยเท่ากับ 6 กิโลกรัม k เนี่ยเท่ากับ 100 นิวตันต่อเมตร r เท่ากับ 0.3 อันนี้คือเงื่อนไขเริ่มต้น เซตา0เท่ากับ 0.1 เซตา0 dot เท่ากับ 1 เรเดียน เขาบอกให้จงหา คาบธรรมชาติ สมการการกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม ความเร่งเชิงมุม ครับ ก็ คาบ จงหาคาบใช่ไหมครับ คาบก็คือ t กำลัง n อันนี้คือคาบนะฮะ ซึ่งคาบเนี่ยเราหาได้จากสมการนี้ หาได้จากสูตรโอเมก้า n เท่ากับ2พาย ส่วนด้วย t กำลัง n เราตบขึ้นมาหาค่าก็จะเป็น t กำลัง n เท่ากับ2พายส่วนด้วย โอเมก้า n ทีเนี้ยเราก็ต้องหาโอเมก้า n ก่อน ซึ่งโอเมก้า n เนี่ยเราได้จากข้อ 2.12 แล้ว โอเมก้า n เท่ากับ root 6k ส่วน m ใช่ไหมครับโอเมก้า n เท่ากับ root 6k ส่วน m root 6 k เขากำหนดมาให้แล้ว k เท่ากับ 100 ใช่ไหมก็คือ root k 100 6k 100 ส่วนด้วย m m เขาก็กำหนดมาให้แล้วคือ 6 ใช่ไหมฮะ นี่ก็ได้กดเครื่องคิดเลขมาแล้วจะได้ 10 เรเดียน พอแล้วก็ได้เนี่ย2พายส่วนด้วยโอเมก้า n คือ 10 ใช่ไหมฮะ คิดเลขออกมา ก็ได้ 0.63 second อันนี้คือคาบ เราได้คาบแล้วนะฮะ ต่อมา เราก็จะมาหา การกระจัดเชิงมุม ความเร็วเชิงมุม ความเร่ง ได้จากสูตรนี้ เท่ากับ x sin โอเมก้า n t บวกด้วย 4 ครับ ต่อมาทีเนี้ย ที่เราติดเนี่ย คือ เราติดมุมฟรี ใช่ไหมฮะ เราติดมุมฟรี เพราะฉะนั้นมุมฟรีเนี่ยเราก็จะหา ได้จาก รูท เซตา0กำลัง2บวกด้วยเซตา dot ส่วนด้วยโอเมก้ากำลัง2 n ครับ ก็จะเท่ากับ เขากำหนดมาให้แล้วว่าเซตา0เนี่ยคือ 0.1 ใช่ไหมฮะก็เป็น 0.1 ยกกำลัง2บวกด้วย 0.1 ยกกำลัง2อันนี้เป็นเซตา dot นะฮะเซตา dot ให้กำหนดเป็น 1 แล้วก็โอเมก้า n เราก็รู้แล้วว่าได้เท่าไหร่โอเมก้า n นี่คือ 10 เรเดียนแต่มันยกกำลัง2ก็เป็น 10 ยกกำลัง2ฮะ นี่เราก็จะได้คิดเลขออกมาแล้วจะได้ 0.14 เรเดียน นี่ฮะ อันนี้ต่อมาก็จะมาหามุมฟรี มุมฟรีเราหาได้จากสมการ tan -1 เซตา0โอเมก้า n ส่วนด้วย เซตา dot 0เท่ากับ tan -1 เซตา0เรารู้แล้วมันได้ 0.1 ใช่ไหมฮะ แล้วก็คูณโอเมก้า n แล้วก็รู้แล้วได้ 10 แล้ว dot คือ 1 คิดเลขออกมาได้เป็น 0.78 เรเดียน ครับ ทีเนี้ย พอเราได้2ตัวนี้แล้วเนี่ย แล้วก็เอามาแทนตัวนี้ ซึ่งจะเป็นโอเมก้า เอ้ยไม่ใช่ เซตา คือการกระจัด ค่อยได้เป็น 0.14 ใช่ไหมฮะ ไซน์ โอเมก้า n เราได้แล้ว โอเมก้า n คือ 10 10t ใช่ไหมฮะ บวกด้วย ฟีเราหาแล้วคือ 0.78 0.78 มีอะไรไหมหมดแล้วฮะ อันนี้คือการกระจัดนะฮะ ทีนี้เราก็ diff อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ความเร็ว ความเร็ว เรา diff อีกครั้งหนึ่งก็ 0.14 diff ไซน์ได้ cos 10t บวกด้วย 0.78 diff ในวงเล็บอีกก็ได้ 10 10 10 กับ 0.14 ก็เป็น 1.4 ใช่ไหมฮะ ใช่แหละ แล้วก็ใช่แหละ 10t บวกด้วย 0.78 อันนี้คืออะไรนะ อันนี้คือความเร็ว ต่อมา โอเมก้า dot dot อันนี้คือความเร่ง แล้วก็ diff อีกทีนึง diff ไซน์ได้อะไรได้ลบ cos เอ้ย diff cos ได้ลบไซน์ พูดผิด เป็น 10t บวกด้วย 0.78 แล้วก็ diff ในวงเล็บเข้าไปอีก ทีนี้เราก็ได้เป็น 10 คูณกับ 1.4 ก็เป็น 14 แต่เป็นลบด้วยนะ ย้ายลบมาเพื่อให้มันสวย เป็น 10t บวกด้วย 0.78 ครับ อันนี้ก็จะเป็น ความเร่ง ทีนี้เราก็จะได้หมดแล้ว การกระจัด ความเร็ว ความเร่ง แล้วก็คาบธรรมชาติ เดี๋ยวต่อมาเราก็จะมาเขียนกราฟจากโปรแกรม MATLAB กันนะครับ
ครับ ต่อมาก็จะมาเป็นทำโปรแกรมเกี่ยวกับ MATLAB นะครับ เราเปิดโปรแกรมขึ้นมา เรากำหนดค่า t เท่ากับ 0 นะครับ เริ่มต้น นะครับ เพิ่มขึ้นทีละ 0.01 นะครับ สิ้นสุดที่ 5 วินาทีนะฮะ ต่อมาก็จะเขียนต่อมาคือ theta หรือการกระจัดนะครับ จากที่เราคำนวณไว้ข้อ 2.3 คือ 0.4 ใช่ไหมฮะ คูณด้วยไซน์ วงเล็บ 10 t บวกด้วย 0.78 นะครับ แล้วก็มาพลอต t theta ต่อมาก็อยู่ในแนวแกน x นะฮะ x label <coughs> t เป็นหน่วยวินาทีนะฮะ อยู่ในแนวแกน y ต่อ y label t theta นะฮะ เป็นหน่วยเรเดียน ครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ทำการเซฟนะฮะ เซฟแล้ว ลองทำการรันดู นี่ฮะ รูปร่างของกราฟจะออกมาเป็นอย่างนี้ ครับผม ต่อมาเมื่อเราทำการจัดเสร็จแล้ว เราก็จะมาทำเป็น theta dot ก็เขียนไป theta dot เปลี่ยนด้วยฮะตรงนี้ ที่เราคำนวณมาได้คือ 1.4 cos theta dot ครับ ลองทำการรันดู ครับผม รูปร่างของกราฟก็จะเป็นอย่างนี้ <coughs> ต่อมาจะเป็น อันนี้เป็นเกี่ยวกับความเร็วนะฮะ theta dot ความเร็ว ต่อไปจะเป็น theta double dot จะเป็นเกี่ยวกับความเร่ง theta double dot จะเป็น 14 ลบ 14 นะฮะ ไซน์ ติดลบ 14 ไซน์ theta double dot theta double dot ครับผมก็ มีไปกับเป็นการเกี่ยวกับความเร่ง น่าจะถูกหมดแล้ว ทำการรันดู โอเคครับว่ามันติดลบ มันเลยต้องต่ำกว่า0โอเคครับ ก็ จบแล้วสำหรับ MATLAB ขอบคุณครับ